ประวัติคติธรรม และปฏิปทา ของพระราชสังวรญาณ หลวงพ่อพุธ ฐานิโย วัดป่าสาลวัน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เสนอ ตอนที่ ยี่สิบสาม อุปถาก พระอาจารย์ทองอโสโก และศิษย์องค์สุดท้าย ของหลวงปู่เสากันตะสีโล พระราชสังวรญาณหรือหลวงพ่อพุธ ฐานิโย ได้เล่าชีวประวัติของท่านในตอนนี้ต่อไปอีกว่า เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย พระภิกษุสงฆ์อาพาธ เป็นหน้าที่ ของพระภิกษุสามเณรในอาวาสนั้น ต้องเอาใจใส่ดูแลรักษา แต่เท่าที่สังเกตมา ก็รู้สึกว่า ท่านผู้ใดไม่มีบุญบารมี เป็นหลวงพ่อหลวงตา ไม่มีบุญบารมีมากถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยลง ตกอยู่ในฐานะลำบากจะต้องพึ่งพาอาศัยญาติโยม ยกตัวอย่างอาจารย์องค์หนึ่ง เจ็บป่วยมาจากนครพนม ชื่อ พระอาจารย์ทองอโสโก เป็นอาจารย์ผู้ทำกิจพระศาสนา ทำจิตธุระฟื้นฟูหมู่คณะ เป็นมือขวา ของท่านพระอาจารย์เสากันตะสีโลเหมือนกัน ภายหลังมาท่านป่วยอาพาธลงไป ทีแรกก็อาพาธ อยู่ที่วัดเกาะแก้วอัมพวัน อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ภายหลังมาญาติโยม ก็นำมาที่วัดป่าบ้านสวนวัว อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี ในขณะที่ท่านมาถึง ก็มีพระธุดงค์กรรมฐานเฝ้าวัดอยู่นั้น เจ็ดถึงแปด องค์ พออยู่มาไม่ถึงอาทิตย์ ครูบาอาจารย์ผู้เจ็บป่วยมา มาพึ่งพาอาศัยบุญบารมีของพระคุณเจ้าเหล่านั้น ท่านจะเห็นว่าการอุปถากพระภิกษุไข้ เป็นการลำบากเป็นภาระหรืออย่างไรไม่ทราบ พระเณรทั้งนั้น สะพายบาตรแบกกลดหนีไปทั้งหมด ทิ้งพระอาจารย์ทองอโสโก ซึ่งอาพาธเป็นโรคอัมพาตให้นอนแอ่งแม้งอยู่ในวัดป่าบ้านสวนวัวเพียงองค์เดียว ในที่สุดต้องเดือดร้อนถึงเจ้าคุณพระชินวงศาจารย์ หมายถึงตัวหลวงพ่อเอง ในพรรษานั้น จำต้องสัตตาหะ ไปปรนนิบัติตลอดพรรษา ในพรรษานี้เก้าสิบวัน มีเวลาได้นอนวัดเพียงสิบสองวันเท่านั้นเอง นอกจากนั้นไปจำพรรษาที่อื่นจนกระทั่ง ท่านพระอาจารย์องค์นี้ถึงแก่มรณภาพลง ไปจัดงานศพเสร็จจึงได้หมดภาระอันนี้ ก็เป็นสิ่งบกพร่องอันหนึ่ง สำหรับลูกศิษย์นักปฏิบัติของเรา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่า เป็นข้อวินัยอันเคร่งครัด ภิกษุสงฆ์อาพาธเกิดขึ้นในอาวาสใด ต้องเป็นหน้าที่ ของพระภิกษุสามเณรในอาวาสนั้น จะต้องอุปถากดูแลรักษา หาอยู่หายา หาหมอพยาบาลมารักษา ถ้าภิกษุรูปใด ในเมื่อเห็นสาธมิกของตัวเอง เจ็บไข้ได้ป่วยอาพาธลง ถ้าหากคิดว่า มันจะเป็นภาระยุ่งยาก รีบหนีออกจากอาวาสนั้นเสีย เพราะวินัยท่านปรับอาบัติ เพราะขาดความเอื้อเฟื้อไม่เอาใจใส่ แม้ในสมัยที่พระพุทธเจ้า กำลังจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ก็ยังมีพระภิกษุองค์หนึ่งมาคิดว่า เรายังไม่ได้บรรลุมรรคผลอันใด เราจะรีบเร่งปฏิบัติ เพื่อให้ได้อรหันต์ก่อนพระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระอรหันต์ และพระปุถุชนทั้งนั้น ซึ่งสนใจในการที่จะปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นว่านวกภิกษุองค์นั้น ไม่สนใจกับกิจการของสงฆ์จึงได้ยกเป็นอธิกรณ์ขึ้นมาถือว่าท่านทำผิด แล้วก็นำข้อความเข้าไปกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เรียกมารับสั่งถามว่า เธอปฏิบัติเช่นนั้นจริงหรือ มีเหตุผลอันใด พระภิกษุใหม่องค์นั้นก็ทูลว่า ข้าพระองค์ได้ทราบว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า จะเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วแต่ข้าพระองค์ ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลใดๆทั้งสิ้น จึงตัดสินใจเด็ดเดี่ยว จะบำเพ็ญเพียรภาวนาเพื่อให้ได้อรหันต์มาบูชาพระพุทธเจ้าก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานจากไปเสีย ในเมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงทราบเช่นนั้น ก็ทรงยกย่องสรรเสริญพระภิกษุองค์นั้นว่าดีแล้วภิกษุ ขอให้พวกเธอทั้งหลาย ที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ จงฟัง เอาภิกษุรูปนี้เป็นตัวอย่าง แล้วเธอจะได้ดิบได้ดี นี้ในสังคมพระอรหันต์ต่อหน้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านก็ยังยกเรื่องเหล่านี้ ขึ้นเป็นอธิกรณ์ที่สำคัญ ทีนี้หากในสมัยปัจจุบันนี้ ถ้าหากสหธรรมิกไปทอดทิ้งพระภิกษุอาพาธ โดยไม่เอาใจใส่อุปถากดูแลรักษาพยาบาล เราสมณะสากยบุตรจะหันหน้าไปพึ่งพาอาศัยบารมีใครหนอ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งครูบาอาจารย์ในสายนี้ท่านถือเป็นเรื่องเคร่งหนักหนา อย่าว่าแต่ในอาวาสเดียวกัน แม้ภิกษุในอาวาสอื่นเกิดอาพาธลง ท่านจะต้องส่งพระภิกษุสามเณรองค์ใดองค์หนึ่ง ไปช่วยพยาบาลรักษา ซึ่งมันเป็นกิจธุระหน้าที่ แม้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ยังทรงรับสั่งสรรเสริญว่า ผู้ใดอุปถัมภ์อุปถาก พระภิกษุอาพาธ มีอานิสงส์เท่ากันกับอุปถากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือเราตถาคต ที่ท่านทรงยกย่องไว้ถึงขนาดนั้น ก็เป็นการกระตุ้นเตือนใจพระภิกษุสงฆ์ ไม่ให้ทอดทิ้งกันยามยาก ดังนั้นโดยปกติแล้ว เรามีปัจจัยสี่เกิดขึ้นพระภิกษุสงฆ์จะต้องพิจารณาแจกแบ่งไปตามฐานานุรูป คือแจกแบ่งกันใช้แจกแบ่งกันฉัน พอให้มีชีวิตอยู่มีกำลังพอประพฤติพรตพรหมจรรย์ ไม่ใช่ว่าจะแจกแบ่งไปเพื่อความร่ำรวย หรือไปสะสมเอาไว้ให้มันบูดมันเน่าโดยปราศจากประโยชน์ เพราะฉะนั้นโภชเนมตัญญุตา การปฏิบัติธรรม ต้องถือหลักโภชนะ รู้จักประมาณในการบริโภคการบริโภคนี้ไม่เฉพาะแต่บริโภคปัจจัยสี่ แม้แต่การประพฤติวัตรปฏิบัติก็ควรจะรู้จักประมาณ ดังนั้น ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสเอาไว้ว่า ดเวเมภิกขเวอันตาปปจิเตนะนาเสวิตบา ดูกรภิกษุทั้งหลาย ส่วนสุดสองอย่างอันบรรพชิตไม่ควรซ่องเสพคือ กามสุขัลลิกานุโยค การประกอบตนให้พัวพันในความสุขมากเกินไป คือเกินพอดีอันนั้นมันเป็นเรื่องของปุถุชน เรื่องของชาวบ้านไม่ใช่เรื่องของสมณะ อัตตกิลมัฏฐานุโยค การประพฤติตนเพื่อทรมานตน อันนี้บรรพชิตก็ไม่ควรซ่องเสพเพราะมันเป็นเรื่องที่เป็นการทรมานตนโดยปราศจากประโยชน์ ถ้าอย่างนั้น เราจะประพฤติปฏิบัติอย่างไร มัชฌิมาปฏิปดาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา ทางสายกลางคือ ศีลสมาธิปัญญา การปฏิบัติพอดิบพอดีไม่ยิ่งนักและไม่หย่อนนัก เป็นทางสายกลางเป็นแนวทางที่ดำเนินไปสู่ความสำเร็จอริยมรรคอริยผล ดังนั้นตัวอย่าง การถือเนสัชชิกธุดงค์ตามแบบเจ้าคุณอุบาลีคุณูปรมาจารย์จันสิริจันโด ท่านสอนให้ลูกศิษย์ถือธุดงควัตรเกี่ยวกับการอยู่เนสัชชิก ท่านบอกว่าใครสามารถที่ปฏิบัติบำเพ็ญเพียรภาวนา ถ้าอดนอนด้วยการคุยกันให้สนุก พอค่าเวลาแก้ง่วง มันไม่เกิดประโยชน์อันใด ท่านจึงสอนให้ลูกศิษย์ของท่าน ถือธุดงค์อย่างใดอย่างหนึ่งให้เคร่งครัด คือฝึกหัดนอนเวลาสี่ทุ่ม แล้วก็ตื่นเวลาตีสาม ฝึกหัดให้ได้ทุกวันทุกวัน จนเป็นนิสัย จนกระทั่งว่าเวลาสี่ทุ่มแล้วไม่อยากนอนมันก็ง่วงหลับไปเอง พอถึงเวลาตีสามไม่อยากตื่น มันก็ตื่นเอง ตื่นแล้วนอนไม่ได้เพราะนิสัยมันเคยชิน ท่านพระอาจารย์เสากันตสีโล ในฐานะที่ท่านมีส่วนสัมพันธ์กับพระอุบาลีคุณูปรมาจารย์จันสิริจันโดท่านก็ย้ำสอนลูกศิษย์ลูกหาในเบื้องต้น ให้ฝึกฝนอบรมตัวเองฝึกหัดตัวเอง ให้จำวัดเวลาสี่ทุ่ม ก่อนจะถึงสี่ทุ่มให้เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา หรือศึกษาข้อวินัยในสำนักครูบาอาจารย์ ท่านไม่ยอมในการที่จะคลุกคลีด้วยหมู่คณะด้วยการคุย ด้วยการสนุกเพลิดเพลินหรือด้วยการอยู่การกินใดๆการหลับการนอนให้เคร่งครัดในการปฏิบัติเดินธุดงค์นั่งสมาธิภาวนา พอถึงสี่ทุ่มแล้วจำวัดหลับไม่หลับก็นอนมันอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งตีสามตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสามนอนให้หลับทั้งคืนพอถึงตีสามแล้วไม่ยอมนอนต่อไป ลุกขึ้นมาเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา ฝึกหัดนิสัยจนเคยชินจนคล่องตัว ถ้าใครปฏิบัติตามโอวาทที่ท่านแนะนำอันนี้เป็นการฝึกหัดลูกศิษย์ในขั้นต้น ถ้าใครปฏิบัติได้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะเปิดเผยออกมาสอน ถอดให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีปิดบัง ปฏิปทาของท่านพระอาจารย์มั่น ก่อนที่จะรับลูกศิษย์เข้าอยู่ในสำนัก ใครเข้าไปอยู่ในสำนักของท่าน ในตอนแรกๆท่านจะมีแต่ดุกับดุดุเอาอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งบางครั้งบางที ผู้ที่ไปอาศัยอยู่ในสำนักของท่านทนไม่ไหวสะพายบาตรแบกกลดหนีไป ถ้าเวลาล่วงเลยไปหนึ่งปี มีอะไรท่านพระอาจารย์มั่นสอนทั้งหมด ท่านถือว่า ท่านได้กลั่นกรองแล้ว ข้าก็ไม่หนี คนคนนี้ คนที่จะอบรมสั่งสอนได้เป็นคนมีอุปนิสัยครั้นต่อไปแล้วท่านมีอะไรดีๆท่านก็สอนให้หมด ขอย้อนเล่าเรื่องท่านพระอาจารย์ทองอโสโก ท่านเป็นศิษย์องค์หนึ่ง ของหลวงปู่เสากันตะสีโล ท่านได้เล่าให้หลวงพ่อฟังว่า มีพระองค์หนึ่ง อยู่ที่อำเภออำนาจเจริญ อุปสมบท ในงานฉลองอายุหลวงปู่เสาที่วัดบุรพารามเมืองอุบล เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม พออุปสมบทแล้ว ก็ไปจำพรรษาที่วัดบ้านสามผง อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม แล้วก็ไปป่วยหนักท้องร่วง มรณภาพอยู่ที่วัดนั้น ภายหลังแกบอกเล่าว่า แกไปเกิดที่บ้านน้ำกล่ำ อำเภอธาตุพนม เมื่อโตขึ้นก็ระลึกชาติหนหลังได้ ท่านอาจารย์ทองซึ่งเป็นผู้ฝึกฝน และให้การอบรมได้ทราบข่าวว่า พระองค์นี้ไปเกิดที่บ้านน้ำกล่ำ ท่านก็ไปพิสูจน์ข้อเท็จจริง โดยได้เดินทางไปพบคน ที่ระลึกชาติหนหลังได้ แล้วก็ได้สอบถามว่า เมื่อก่อนที่จะตายนี่แกรู้ไหมว่าแกจะตาย เขาบอกว่าไม่รู้ แม้แต่ตายแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวตาย เขาบอกว่า ในขณะที่ญาติโยมเอาศพแกไปขุดหลุมจะฝัง แกก็ไปกับเขาด้วย แล้วก็ไปนั่งดูเขาขุดหลุม แกก็ถามเขาว่า โยมขุดหลุมฝังอะไร โยมเขาก็ไม่ตอบเพราะไม่ได้ยินเสียงพูด แกก็เอามือไปตีพุ่มไม้ พอพุ่มไม้ไหวมีเสียงดัง ญาติโยมก็ร้องเอะอะว่าผีหลอกผีหลอก พากันวิ่งหนี แกก็วิ่งตามเข้าไปเพราะกลัวผีหลอกเหมือนกัน พอโยมไปได้หน่อยหนึ่งก็ย้อนกลับมา ช่วยกันขุดหลุมแล้วฝังศพจนสำเร็จ แล้วเขาชวนกันไปว่ารีบกลับเดี๋ยวผีหลอกแกก็รีบวิ่งออกหน้าเขากลับเข้าไปในวัด นี่ตามคำบอกเล่า ของคนที่ตายแล้วมาเกิดใหม่ แล้วก็ระลึกชาติหนหลังได้แสดงว่าเขาไม่รู้ว่าเขาตาย เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าคนก่อนจะตายก่อนจะเกิด จิตมีลักษณะอย่างไร ถ้าพิจารณาตามลักษณะที่เรามาภาวนานี่ เมื่อเราภาวนาจิตสงบเป็นสมาธิ ระหว่างหัวเลี้ยวหัวต่อที่จิตจะตัดกระแสความรู้สึกในปัจจุบัน ไปสู่ความเป็นสมาธิเป็นอย่างไร คนก่อนที่จะตาย ก็มีลักษณะอย่างนั้น คนธรรมดาที่ไม่ตายในสมาธิ จะต้องปรากฏมีรูปร่างเดินออกไป พอเดินออกไปแล้วจะชะโงกมองดูร่างเดิมนี่มองดูหน่อยหนึ่ง แต่เขาจะไม่นึกว่าร่างที่นอนตายอยู่นั้นคือร่างกายของเรา เขาก็เดินหนีไปเลย นี่เปรียบเทียบกับจิต ที่เป็นสมาธิระดับอุปจาระ ส่งกระแสออกไปนอก และปรากฏว่ามีรูปร่างเดินไป เหมือนเหมือนกับลักษณะของมโนมยิทธิที่จิตออกไปดูนรกดูสวรรค์เพราะในขณะนั้นมีความรู้สึกว่าเขามีร่างกายอยู่ เมื่อออกจากร่างไป จึงปรากฏว่ามีร่างติดตัวไปด้วย ถ้าเปรียบเทียบกับคนก่อนจะตายก็ต้องเป็นอย่างนั้นคือจิตจะมีการรวมลงไปคือรวมพลังเพื่อจะถีบตัวออกจากร่างเดิม ทีนี้ก่อนจะเกิดตามคำบอกเล่าของคน ที่ระลึกชาติได้ เมื่อเขาเข้ามาในวัด แล้วเขาไปเที่ยวทักทายกับพระเณร และครูบาอาจารย์ในวัด ไม่มีใครพูดกับเขา เขาจึงมานึกว่าคนทั้งหลายเกลียดเราเพราะเหตุไร ในเมื่อทุกคนรังเกียจอย่างนี้ เราจะอยู่กับเขาได้อย่างไร เขาเดินหนีจากหมู่คณะจากวัดไป แล้วเดินไปทางบ้านน้ำกล่ำพอไปถึง ความทรงจำยังมีอยู่ เวลาขาไป ท่านอาจารย์ทองพามาฉันที่บ้านโยมแม่ ที่มาเกิดใหม่ พอเขาขึ้นไปบนบ้าน ก็ไปขอน้ำฉัน เจ้าของบ้านก็นั่งเฉยเพราะไม่ได้ยินเสียง ก็ถือวิสาสะไปกรองน้ำในตุ่มมาฉัน พอฉันน้ำเสร็จแล้วขอที่พัก เจ้าของบ้านก็เฉยจึงถือวิสาสะเดินเข้าไปในห้องนอน เอาบริขารไปวางไว้ แล้วก็ล้มตัวลงนอนนอนหลับ นั่นแสดงว่าเขาไปสู่ท้องไปปฏิสนธิแล้วแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาไปเกิด เพียงแต่รู้สึกว่านอนพักผ่อนเท่านั้น อันนี้ตามคำบอกเล่าของคนที่เกิดมาแล้วระลึกชาติหนหลังได้ ซึ่งความทรงจำเก่าๆเริ่มเกิดขึ้นลางๆเมื่ออายุห้าขวบ และชัดเจนขึ้นเมื่ออายุเจ็ดขวบ ถ้าจะเปรียบเทียบคนก่อนที่จะเกิดก็ไม่รู้ว่าตัวจะมาเกิด ถ้าจะเปรียบเทียบกับขณะที่จิตเรามีสมาธิอย่างละเอียด ก่อนที่จิตจะถอนออกจากสมาธิจิตจะต้องมีการไหวตัวนิดหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆมีความรู้สึกขึ้นมา แล้วก็ย้อนมาสู่กายอีก แล้วก็เข้าสู่กายก็กลายเป็นการเกิดอันนี้ลักษณะของจิตที่เข้าสมาธิอย่างละเอียดจนกระทั่งตัวหาย รูปร่างกายไม่ปรากฏ ยังมีแต่จิตดวงเดียวซึ่งลอยเด่นอยู่เท่านั้นนั่นก็แสดงว่า วิญญาณจิตนี่ออกจากร่างไปแล้ว เพราะไม่ได้เกี่ยวพันกับร่างกาย คำตอบก็พอที่จะเทียบได้อย่างนี้ เพราะก่อนที่จะตายจากชาติก่อนๆโน้น เราก็ไม่ทราบว่าได้เตรียมการอะไร แต่มาเทียบกับจิต ที่เข้าสู่สมาธิและออกจากสมาธิ พอที่จะเปรียบเทียบกันได้ว่า ก่อนจะตายจิตเป็นอย่างไรมีลักษณะอย่างไร ก่อนที่จะตายในสมาธิจิตจะเข้าสมาธิ พอจิตเข้าสมาธิพับ ก่อนสมาธิจะเกิดกายเบาจิตเบา กายสงบจิตสงบทีนี้ คนที่จะตายนี่ ในขณะที่กำลังดิ้นรนกระวนกระวายอยู่นั้น อย่างดีเขาก็รู้สึกเพียงแต่แค่ว่าเขาอาจจะตาย แต่เมื่อจะตายจริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างสงบ ร่างกายที่ดิ้นรนชักงอก็สงบไปนิ่งเงียบในตอนนี้จิตเตรียมที่จะออกจากร่างแต่ไม่ทราบว่าเขากำลังจะตาย ฉะนั้นในตัวอย่างนี้เขาก็ไม่รู้ว่าเขาตาย แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเกิดดังนั้น จิตของคนที่จะตาย ก็มีลักษณะไม่รู้ว่าตัวจะตาย ลักษณะจิตที่จะเกิดก็ไม่รู้ว่าตัวจะเกิดนี่คือลักษณะของคนจะตายหรือคนจะเกิด บางทีหลวงพ่อ เวลาจิตสงบเป็นสมาธิบางทีโน่น มันไปมองเห็นตัวเองแต่งตัวเป็นพระมหากษัตริย์นั่งอยู่บนบัลลังก์โน่น แต่ก็ยังไม่เคยคิดว่าตัวเองเคยเป็นพระมหากษัตริย์มา ใครจะเป็นอะไรมาเกิดมันไม่สำคัญหรอก มันสำคัญอยู่ที่ว่า ปัจจุบันนี้เราจะเอาดีได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง สิ่งที่คนธรรมดาสามัญไม่รู้ไม่เห็นด้วยนี่ นักปฏิบัติเขาไม่พูดกันหรอก ถ้าพูดแล้วมันจะหลงติดอ้าว ประเดี๋ยวก็สาวๆคนนี้เคยเป็นลูกเป็นเต้า เป็นลูกเป็นหลานเราอย่างนี้ทีนี้พอเขาเชื่อพระ เขาก็หลงเชื่อว่ามันเป็นจริงอย่างนั้น ก็มาติดพันกับพระเข้าอีกสักหน่อยคุณพ่อกับคุณลูกก็จูงแขนกันลงนรกเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจกับมันเลยเรื่องอดีตชาตินี่ ปัจจุบันนี้สำคัญที่สุด เราเกิดมาเป็นพลเมืองของประเทศไทย เราเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติบ้านเมืองเพียงพอหรือยัง อยู่ที่ตรงนี้ เราเกิดมาเป็นลูกพ่อลูกแม่ เราเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่เพียงพอแล้วหรือยัง อยู่ที่ตรงนี้ พระมหากษัตริย์ผู้ปกครองแผ่นดิน เราไปลบหลู่ดูหมิ่นท่านหรือเปล่า ดูกันที่ตรงนี้ เรามีความเคารพเราทำราชการ มีผู้บังคับบัญชาเราซื่อสัตย์เคารพระเบียบกฎเกณฑ์วินัยของข้าราชการหรือเคารพผู้บังคับบัญชาเพียงพอหรือยังมันอยู่ที่ตรงนี้ อย่าลืมว่า ศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าสอนให้เราสร้างความรักความเมตตาปราณี จุดแรกที่สุดให้สร้างความรักก่อน ทำไม จึงต้องสร้างความรักคนเรารักกันแล้วมันจับมือกัน ช่วยกันสร้างสรรค์ประเทศชาติบ้านเมืองให้เจริญ ในทางคณะสงฆ์ ถ้าคณะสงฆ์มีความรักมีความเมตตาปราณีกัน ก็ร่วมกันทำงานพระพุทธศาสนาให้เจริญ เพราะฉะนั้นความรักจึงเป็นยอดปรารถนาของสังคม ทีนี้ในวงการหนึ่งหนึ่ง สถาบันหนึ่งหนึ่ง ถ้าเราไปรุมเกลียดคนสักคนหนึ่ง หรือคนทั้งหลายต่างคนต่างเกลียดขี้หน้ากัน ชวนกันทำงานมันก็ไม่ร่วมมือกัน ทีนี้สิ่งที่จะได้รับคืออะไร บ้านเมืองล่มจม คณะสงฆ์ต่างคนต่างขัดผลประโยชน์กัน ทะเลาะวิวาทกันผลลัพธ์คืออะไร คือศาสนาล่มจมนี่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเราควรจะคิดให้มากๆ พระราชสังวรญาณหรือหลวงพ่อพุธ ฐานิโย ได้เล่าถึงองค์ท่านเป็นศิษย์องค์สุดท้าย ของหลวงปู่เสากันตะสีโลเอาไว้ว่า อย่างครูบาอาจารย์ของเราที่ท่านมาแสดงธรรมให้ฟังเช่น หลวงปู่สิมหลวงปู่แว่น หรือท่านอาจารย์เหรียญท่านอาจารย์บัวพา เคยผ่านสำนักของครูบาอาจารย์มั่นอาจารย์เสามาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกศิษย์ต้นของท่านพระอาจารย์เสาที่ยังเหลือค้างอยู่เวลานี้ก็คือท่านอาจารย์บัวพาเพียงองค์เดียว นอกนั้นก็สึกหาลาเพศล้มหายตายจากไป ถ้าจะนับอีกองค์ที่สองก็คือท่านเจ้าคุณชินวงศาจารย์ ท่านอาจารย์บัวพาก็ไม่ค่อยเทศไม่ค่อยพูดเพราะติดนิสัยท่านอาจารย์เสาแต่ที่แหวกแนวก็คือเจ้าคุณชินวงศาจารย์ ซึ่งเป็นลูกศิษย์คนสุดท้ายของท่านอาจารย์เสา หลวงพ่อพูดถึงหลวงพ่อเอง อันนี้เป็นปฏิปทาย่อๆของครูบาอาจารย์ที่นำมาเล่าเพื่อจะเป็นประโยชน์แก่สาธมิก ทีนี้หลักบริกรรมภาวนาพุทโธ เมื่อบริกรรมภาวนาพุทโธทำจิตให้เป็นสมาธิคล่องตัวจนชำนิชำนาญพอสมควรแล้ว เพื่อจะให้จิตมีสติปัญญาก้าวหน้าขึ้นสู่ภูมิแห่งวิปัสสนา อันดับที่สองท่าน ให้พิจารณากายคตาสติ ให้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกให้มองเห็นเป็นสิ่งปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก การพิจารณากายคตาสติท่านถือคติเป็นสองอย่างอย่างหนึ่งพิจารณาไปโดยอนุโลมปฏิโลม ไปตามลำดับจนครบอาการสามสิบสอง และอีกอย่างหนึ่งท่านพิจารณาเพียงอย่างเดียวคือให้กำหนดจดจ้องมองดูที่บริเวณหน้าอก แล้วกำหนดจิตลอกหนังออกลอกเนื้อออก มองให้มันถึงกระดูกพิจารณากลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้น จนจิตเชื่อมั่นว่ามีกระดูกอยู่ที่ตรงนี้ ในอันดับต่อไปท่านก็ให้บริกรรมภาวนาอัตถิอัตถิอัตถิ แล้วก็จ้องความรู้สึกของจิตลงไปบริเวณหน้าอก พยายามทำบ่อยๆทำเนืองๆ ทำให้มากๆในที่สุดเมื่อจิตสงบลงไปแล้วจะได้นิมิตมองเห็นโครงกระดูกบริเวณหน้าอกหรือโดยทั่วตัว ในเมื่อ มองเห็นโครงกระดูกขึ้นมาแล้ว ก็เพ่งจ้องมองอยู่ที่โครงกระดูกจนกระทั่งโครงกระดูกมันแหลกละเอียดสลายตัวไป หรือได้อสุภกรรมฐาน ในเมื่อพิจารณาอสุภกรรมฐานรู้จริงเห็นจริง เป็นอุบายระงับราคะความกำหนัดยินดีไม่ให้เกิดขึ้นกุ้มรุมจิตใจ เพื่อจะได้มีโอกาสบำเพ็ญเพียรภาวนาในขั้นต่อไป เสร็จแล้วท่านพระอาจารย์เสาท่านสอนให้พิจารณาร่างกายให้มองเห็น ด้วยความเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ คือแยกออกไปว่า ร่างกายนี้มีแต่ดินแต่น้ำแต่ลมแต่ไฟ ในเมื่อแยกออกไปแล้ว ก็ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา พิจารณาให้มองเห็นเป็นนิมิตว่า ร่างกายนี้มีแต่ดินน้ำลมไฟกันแท้จริงจนกระทั่งจิตยอมรับว่า สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ในดินน้ำลมไฟ ไม่มีความเป็นคนเป็นสัตว์เพราะอาศัยดินน้ำลมไฟ ยังคุมกันอยู่ มีปฏิสนธิวิญญาณมายึดครองโดยความเป็นเจ้าของ เพราะอาศัยกิเลสตัณหาอุปาทานกรรม จึงทำให้เราเกิดยึดมั่นถือมั่นว่า อัตตาตัวตนยึดว่าของเราของเขา ร่างกายของเราของเขา ในเมื่อเห็นว่าร่างกายเป็นแต่เพียงธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ หาสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มี ในเมื่อเป็นเช่นนั้น จิตของผู้ภาวนา ก็ได้อนัตตานุปัสสนาญาณเห็นว่า ร่างกายเป็นอนัตตาหมดทั้งสิ้น ภูมิจิตภูมิใจ ก็ก้าวขึ้นสู่ภูมิธรรมเองโดยอัตโนมัติ อันนี้เป็นปฏิปทาของท่านพระอาจารย์เสากันตะสีโล และท่านพระอาจารย์มั่นภูริดัตโต ที่เคยได้ยินได้ฟังมาเพียงเล็กๆน้อยๆนำมาเล่าเพื่ออาจจะเกิดประโยชน์แก่วงนักปฏิบัติบ้าง